ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอคนนั้นอะ
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม
อ้าวแม่ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่เลย
โอ้ย ดูเรียบร้อยจัง
เอาก็ปล่อยคุณใหญ่ไปก่อนดูคุยแซ่บShow อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สา ธุไปดูกันแล้ว ตามไปลาบินไปดูสิ
ใช่
แล้วไม่รู้ว่าความมูอย่างนี้หรือเปล่าทำให้แบบงานเยอะมีความแซ่บหรือว่าจริงๆแล้วแอบมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลตัวเอง
ใช่
เสน่ห์แรงมากอืม
ทำให้แบบ หนุ่มๆเข้ามาอย่างนี้
มิวกี้เรื่องตัวหอมคือขึ้นชื่อ ผู้ชายทุกคนจะบอกอุ้ยผู้ชายทุกคนเขินจังเลย ผู้หญิงทุกคน ผู้หญิงทุกคน
เฮ้ย
ผู้ชายทุกคนจะบอกว่า
ไม่ทันแล้ว
จะบอกว่าแบบมิวกี้แบบตัวหอมมากแบบเป็นคนดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องกลิ่น
ค่ะ ไม่เดี๋ยวก่อนนะความว่าผู้ชายทุกคนหรือทุกคนที่พูดว่าตัวหอมมาก ต้องเข้าใกล้คุณระดับไหน หรือว่าห่างๆก็ได้กลิ่นความหอมของคุณแล้ว
ถ้าพี่ถ้าพี่เบกกี้ถอดแมสได้กลิ่นแน่นอน
แล้วอย่างนี้ก็ได้กลิ่นแล้วอย่าง
อืม
ได้กลิ่นเลยค่ะ
เงี้ยเหรอคะ
ค่ะ
ได้กลิ่นแน่นอน
โอ้
ขอเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะ มันคือกลิ่นอะไรคะคุณ
ด้านหน้านี้เลยค่ะ
นี่สวยมากเลยนะ
แพ็กเกจดูดีมาก
จาปาราค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้นะคะ เป็นน้ำหอมค่ะ ที่มิวกี้หมูอยากบอกตัวนี้คือกลิ่นนี่นะคะคลีโอพัตราค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
ว้าว
น้ำหอมนะคะ
เลิศ
เป็นต้นฉบับนะคะ จากอียิปต์แท้เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม
แค่แพ็กเกจก็ลึกลับแล้ว
แพ็กเกจ
อืม
อะน่าค้นหา
สวยมากนะคะ เขาทำมือทุกชิ้นนะคะทำมือทุกชิ้นแล้วก็ทำสีทำทุกอย่างเนี่ยด้วยมือเลย
ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าเป็นน้ำหอมแบบเป็นเนื้อ oil ที่ไม่ใช่แบบฟึบฟึบ
อา
ฉีดนะคะ ที่สำคัญที่มิวกี้ชอบเพราะมิวกี้มีจิวเวลรี่เยอะก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ
ค่ะ
อา บางทีเราฉีดแบบส
อ๋อ
ใช่ใช่
เปรย์ สเปรย์มันไปโดนของเรามันก็
มิว ใช่
มีปัญหาเหมือนกันนาฬิกาอย่างเงี้ย
อยากให้ดูขวดมากๆ แน่นอนมิวกี้ ไปรยาเป็นคนเลือกอะไรคือต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วที่อยากให้ดูขวดนะคะ เห็นไหมคะว่าสวยมากสวยมากจริงๆค่ะ
สวยมาก สวยมาก
สวยแบบสวยมากๆ แล้วกลิ่นคือกลิ่นดีมาก กลิ่นนี้ก็คือกลิ่นคลีโอพัตรานะคะ นี่ค่ะ วิธีใช้ก็คือพอเราเปิดออกมาอย่างนี้นะคะ ก็คือป้ายได้เลยตาม
อ๋อ
ข้อพับ วิธีของมิวกี้คือป้ายตามข้อพับแบบนี้นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามซอกคอแบบนี้
นี่แค่ทาแค่ท่า
ขอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทาก็ดูเซ็กซี่มากเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วเห็นบอกว่าเป็นแบบว่าน้ำหอมอียิปต์แท้ด้วยนะคุณผู้ชมเขาส่งมาแบบรุ่นต่อรุ่นใช่ไหมมิวกี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ คือจะบอกเลยว่าเขาเนี่ยซื้อสูตรมาจากอียิปต์นะคะ แล้วก็ไปให้โรงงานที่ฝรั่งเศสทำแล้วก็กลับมาทำที่เมืองไทยอีก
หอมมากเลยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะวิธีการผสมต่างๆเนี่ย ingredient ต่างๆ คือปังสุดๆไปเลย
อุ๊ย เริ่มได้กลิ่นแล้ว
ตัว
หอ
นี่ขนาด
นี้คือ
มมากเบกกี้
ใส่แมสนะ
Black Rose ค่ะ พี่มิกกี้อยาก
เฮ้ย
หอมมากเลยคุณ
ให้ลองนะคะ
นี่ลอง
ผู้ชม
พี่เป๊กกี้
อุ๊ยขวดดูดีมาก
อันนี้ไม่ได้โกหก
นี่ค่ะ
แล้วขวดเก๋มาก
คุณคะแค่ท่าเสิร์ฟน้ำหอมคุณก็คือ แหมอยากสอยท้ายคุณมากเลยค่ะ <chuckles> เซ็กซี่มาก
แล้วต้อง แล้วต้องบอกว่าการผลิตของเขาเนี่ยนะคะ เขาได้โรงงานที่มาตรฐานด้วยนะคะ ระดับโลกเลยนะ ผลิตที่ฝรั่งเศสเลย
ถูกต้อง
อันนี้เรารู้แล้วว่าน้ำหอมเขาดังมากอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะบอกว่ากล่องนะ
โอ้โห
อุ๊ย
คะก็คือเป็นงานวาดฝีมือคนไทยนะคะ แล้วก็มีลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ
คุณคะ
ที่สำคัญเนี่ยทุกขวดเลยเนี่ยแบบนี้นะคะ ก็คือลงสีด้วยมือ ลงสีด้วยมือนะคะใช่ค่ะ
ฮะ
กลิ่นหอมมาก
ทำมือนะคะ
งาน handmade
กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากค่ะ
ใช่หอมมากจริงๆ
กลิ่นหอมมากจริง ๆ คุณผู้ชมอยากให้ซื้อไปลอง
แล้วก็ตัวนี้เหมาะมากนะคะสำหรับผู้หญิงทุกท่านที่ต้องการที่จะให้ผู้ชายเนี่ยหลงภายในหนึ่งชั่วโมง
อุ้ยตายสนใจ
ตัวนี้คือ one hour ค่ะ
ค่ะ
one hour จริงๆ
ค่ะ
แล้วไม่ถึง one hour ก็ติดแล้ว
อื
เฮ้ย
ม
จริงๆ น่าจะชื่อ ten minute
เออ
เอ้
จริงๆไม่น่า
ย
one hour น่าจะ ten minute นะคะ
แค่เดินผ่านก็คือต้องหันหลังกลับมา เอ๊ะขอเบอร์โทรอย่างงี้เลย
ถูกต้องค่ะดูค่ะสวยมาก
อุ๊ยสวยมา
สวยมากจริงๆ คุณผู้ชมแค่ขวดก็คุ้มแล้วอะ
ก
ใช่ค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็แบบหอมแบบมีความเอาง่ายๆ
เลิศ
คือกลิ่นคือแพง
อืม
กลิ่นแพงจริง
กลิ่นแพง
ๆ
กลิ่นแพง
แพงจริงๆ
ที่ ที่ทาให้พี่เป๊กเนี่ยก็คือกลิ่นแบบ กลิ่นดูสะอาดเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ ๆ ทั้งวันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะกลิ่นจะมีความนัว ความละมุนความเซ็กซี่
อืม ค่ะ
กลิ่นนี้ค่ะ one hour
แล้วพอเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ เราไม่ได้ฉีดแบบใช้เปลืองอะแค่
อืม
ใช่ค่ะ
แต้มตามจุดที่กำหนดนะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ พี่ชมพู่เราบางครั้งอย่างที่มิวกี้บอกว่าถ้าเกิดว่าผสมแอลกอฮอล์เนี่ยเราจะต้องมานั่งกังวลกับจิวเวลรี่ของเรานะคะ ว่าแบบว่า เอ้ยมันจะแบบ
พ่นไปโดนไหมอะไรไหม
เกิดอะไรหรือเปล่าใครตัวนี้เป็น oil เลยนะคะ วันนี้ที่เอามาให้เนี่ยจริงๆทั้งหมดของเขามีทั้งหมดแปด
ค่ะ
แปดกลิ่น แต่วันนี้มิวกี้เอามา สาม กลิ่นสุดปัง ก็คือกลิ่นแรกนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลิ่นนี้เลยค่ะอ่าคลีโอพัตราก็คือกล่องนี้ กล่องนี้นะคะขวดอยู่ที่ใช่ค่ะคลีโอพัตราอันนี้คลีโอพัตรานะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ ขวดอยู่นี่ค่ะ
หอ
ขอบคุณค่ะ
คิวพุตาหอมมาก
มมาก
คลีโอพัตรานะคะก็คืออันนี้ต่อมาจะเป็น Black Rose ค่ะ
Black Rose ที่พี่เป๊กลองเมื่อกี้
ใช่ค่ะของอยู่ที่พี่เป๊กนะคะ
อา
ก็คือ
ดีดี
Black Rose ก็คือกลิ่นนี้นะคะ
อืม
หอมมากคือหอมทุกกลิ่นหอมแบบหอมแพง
หอมมาก
หอมแพงสุดๆ
ลึกลับน่าหลงใหล
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งกลิ่นที่จะให้ผู้หลงภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือนี่ค่ะ one hour
อืม
นี่ค่ะ แล้วดูขวด
สวยมาก
แบบเนี้ยแพงแพงไหม
กล่องสวยมาก
กลิ่นแพงกลิ่นนัวนะคะ อันนี้กลิ่น One Hour เนี่ยเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดค่ะ ส่วน Black Rose นะคะ ก็คือจะเป็นกุหลาบดำ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่แบบน่าหลงไหล แล้วก็ส่วนคลีโอพัตราเนี่ยจะมีความหอมหวานดุจรานี
โอ
ว้าว
้ ต้องซื้อ เป๊กเชียร์คุณผู้ชมว่าต้องซื้อ คือหอมแบบ
ถูกต้อง
หอมต้องใช้อะ
มิวกี้ขอบอกโปรโมชั่นได้ไหมคะพี่เป็กกี้วันนี้มิวกี้มาทั้งทีอยากจะมาบอกเคล็ดลับความสวยความสดความแซ่บนะให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ
ได้เลยค่ะขอแบบราคาดี ๆ นะคะ
ก็คือปกติแล้วเนี่ยหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะหนึ่งขวดแบบนี้เนี่ยก็จะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็วันนี้โปรโมชั่น หนึ่ง กล่องเหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ถ้าเพื่อนๆซื้อ สอง กล่องนะคะ กลิ่นใดก็ได้ เลือกกลิ่นได้เลยนะคะ ลดพิเศษไปเลยค่ะ ก็คือเหลือ สอง กล่องแบบนี้นะคะ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จัดส่งฟรีค่ะ
ว้า
นี่ซื้อ
ว
สอง กล่องไปเลยคุ้มกว่าคุณขา เพราะว่าหอมมากจริง
กลิ่นดีมากคือจริงๆนะคะ อันนี้คือเราซื้อแบบเป็นของขวัญให้เพื่อนได้เลยนะ
มันสวยมาก
ใช่ค่ะ ซื้อไปฝากเพื่อนฝากคุณแม่ฝากใครก็คือ ฝากซื้อซื้ออันนี้คุณผู้ชายฝากซื้อฝากคุณผู้หญิงก็คือได้เลย
แพ็กเกจสวยของหอมแล้ววันนี้โปรดีมากๆในรายการของเรา
คุ้มมากเลย
ดีสุดๆค่ะ
นะคุณผู้ชมซื้อเหอะ
ดีสุดๆไปเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะช่องทางการสั่งซื้อยังไงคะคุณมิวกี้คะ
จริงๆค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถโทรได้เลยแล้วก็ add ไลน์ไปที่จาปาราได้เลยนะคะ Facebook ก็จะเป็นจาปาราน้ำหอมอียิปต์ค่ะ Instagram ก็จะเป็นจาปารา underscore Egypt นะคะ หรือว่า Shopee Mall แล้วก็จาปาราไทยแลนด์ค่ะค่ะ
ค่ะคุณขาง่ายๆเลยค่ะสแกน คิว อาร์ Code นะคะ
จะบอกว่า
แล้วก็ซื้อในรายการของเราวันนี้โปรดีมาก
ถูกต้องค่ะ เขามีทั้งหมด สาม สาขานะคะ ถ้าเพื่อนๆ อยากจะลองไป test กลิ่นก็จะมีที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สอง นะคะข้างๆ
อืม
Krispy Kreme ค่ะ แล้วก็จะมีที่เอเชียทีคตรงข้ามชิงช้าสวรรค์แล้วก็แฟชั่นไอแลนด์นะคะ ใกล้ Aldo Shop ค่ะ
นี่
ค่ะแต่ว่าราคานี้ได้เฉพาะในคุยแซบโชว์เท่านั้นนะคะ ถามหน่อยทำไมถึงยอมเลือกน้ำหอมจาปาราคะมิวกี้
คือมิวกี้เนี่ยเป็นคนใส่ใจในรายละเอียดมากๆ ก็คือชอบ packaging อันดับอันดับแรกคือเห็น packaging ปุ๊บแล้วแบบสะดุดตาเลยว่าอุ๊ยทำไมแบบสวยขนาดนี้
ชนะเลย
แล้วพอได้ดูเอ่อได้ฟัง concept ว่าอุ๊ยเป็นน้ำหอมแท้มาจากอียิปต์แล้วก็ไปทำที่ฝรั่งเศสแล้วถึงกลับมาทำที่ไทยและ ingredient ต่างๆ ก็คือดีมากก็ที่สำคัญคือไม่มีแอลกอฮอล์
อืม
นะคะแล้วก็ขวดสวยแบบตั้งโชว์ในห้องเนาะพี่เป๊กกี้เนาะผู้หญิงเนาะพอมันเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมัน
เลิศเลยอ่ะ สวย
joy อ่ะ
ใช
อืม
่
ใช่ก็เลยเลือกจาปาราเพราะว่าบอกเลยว่าสินค้าเนี่ยดีจริงๆมิวกี้ขอการันตีเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงแม่มิวกี้ไม่รีวิวและที่สำคัญเขาส่งออกสิบประเทศทั่วโลกค่ะ
เลิศเพราะฉะนั้นขอโปรอีกหนึ่งรอบค่ะอยากซื้อแล้ว
ว้าว
ได้เลยค่ะโปรนะคะก็คือปกติเนี่ยหนึ่งขวด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่วันนี้นะคะเหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าเพื่อนๆซื้อสองขวดแบบนี้นะคะกลิ่นใดก็ได้นะคะจากปกติราคา สามพันสามร้อยแปดสิบ บาทวันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะ
สามารถโทรได้เนี่ยค่ะตามเบอร์ที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ
นี่ค่ะหรือง่ายๆสแกน คิว อาร์ Code ค่ะคุณขาไม่ต้องลังเลไปที่ช็อปคุณจะไม่ได้โปรนี้นะเพราะฉะนั้นซื้อในรายการของเราคุณได้โปรนี้แล้วชมพู่กับเป๊กกี้การันตีเลยความหอม
ใช่ค่ะ หอมมาก
หอมลึกลับชวนหลงไหลคุณแบบปุ๊บคุณก็จะแบบเอ้ยเลิศเหมือนมิวกี้ ไปรยาเลยนะ
ถูกหอมแบบตราตรึงสุดๆ
จริง
นี่เลิศมาก
แล้วต้องบอกว่าแค่ขวดแค่แพ็กเกจก็คุ้มแล้วจริงๆ คุณผู้ชมเพราะว่าขวดเนี่ยทำมือด้วยนะคะ เป็นงาน handmade ด้วยนะคะ รีบโทรด่วนเลยนะคะ ราคานี้หาที่อื่นไม่ได้นอกจากในคุยแซ่บโชว์เท่านั้นหอม
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
จริงๆ
หอมมาก
นี่ค่ะบอกเลยนะคะว่าแต้มแค่นี้แต้มตามชีพจรต่างๆแค่นี้ก็คือแบบอุ้ย
ค่ะ
คุ้มแล้ว
เสียวสุดๆไปเลยค่ะ
คุ้มแล้วขอบคุณคุณมิวกี้ ไปรยาด้วยนะคะ
ยินดีมากค่ะยินดีพี่ๆขอบคุณยินดีเช่นกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆ
นะคะสวัสดีค่
คุณชมพู่
เลยค่ะ
ะ